ต่างชั้นพ่อแม่ท่านจึงไม่ชอบหน้า
แม่จินเปลี่ยนไป
น้องรู้ตัวดี
เอ๊ะ
ข้าก็ต้องมีส่วนจาก
เกิดอะไรขึ้นกับแม่จิน
แต่จิตใจ แก้วตา ยังรักพี่ยา ไม่มี วันลืม
แม่จินเปลี่ยนไป
วันปีเดือนถึงมันจะผ่านแต่ใจ
เลิก
น้องครานยังรักภักดี เสมอ ชายอื่นหมื่นแสนแม่สี
เออเลิศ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 
ไม่เคยเอ่ย
เออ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 
ยัง เสมอแม่พ่อแม่เธอกีดกัน
เลิศ
คอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองสี คอยท่า สัญญาของเราน้องยังจำได้
เออ
วัดสากกำแพ
เลิศเลิศเลิศ
ง อธิษฐานรวมกับพี่ชายจะรักกันจนตายทำไมพี่ชายจึงต้องเศร้า
โอ้ยแม่จิน
ขอบคุณหลายๆนะคะเสียงอาจจะพอดีปานใดนะคะเพราะว่าวันนี้จินก็คือเดินสายมาลายค่ะ
อ๋อค่ะแม่จินค่ะอ๋อ
วันนี้ออกงานสามสี่ทีค่ะวันนี้เนาะ
อ๋อค่ะแม่จินจ้าจ้าแม่จินจ้า
ช่วงนี้กับฟังเพลงซาไปก่อนนะคะเนาะ
จ้าแม่จ้าจ้า
วอร์มนะคะเนาะ
อันพี่น้องผู้รับชมอาจจะบ่คืออยู่ในซีดีไปเลยนะคะเด้อ
อัพหนาไหมอัพหนาไหม